สวัสดีครับเพื่อนๆ Udy Lure วันนี้ผมมาตกปลาที่เขื่อนครับ แล้วก็มีเหยื่อตัวใหม่มานำเสนอ ตัวนี้คือ เคแดะ ตัวนี้ผมทำออกมาเพื่อเอาใจเพื่อนๆที่ จำเป็นต้องนั่งตีหรือใช้รอกที่อัตราทดต่ำๆ ตัวนี้จะ ขึ้นน้ำไวแล้วก็ องศาที่วางไว้เนี่ยถ้าสายเลียดน้ำก็จะไม่กินน้ำจนเกินไป ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ เอาไว้แก้สถานการณ์เวลาที่ จำเป็นต้องลากช้าหรือต้องนั่งเรือ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ My Design ก็ตีเหยื่อตัวนี้สนุกครับเหยื่อตัวนี้น้ำหนัก กำลังดีครับสำหรับคันนี้ เสียง ไม่ต้องลากเร็วครับลากช้าๆ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เคแดะ แล้วก็ My Design ครับ ตกปลาดีกว่าครับ ไปพี่ เขาเป็นไงวะ
ดึงให้แขนเป็นขอบ
เนาะ มีแม่มัน
มีมีมี
ฮะ อืม อืมอืม
อุ้ยสามสาม
โอ้ติดเชือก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 เดินหน้าเดินหน้าพี่ เดินหน้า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 ให้ผมเดินหน้าให้ผมขันหักหักหักไหม
ไม่หักหรอก
ไม่หักเว้ยเฮ้ยไม้ซ้ายไม่หักเว้ยเฮ้ย
ไม่หักหรอกไม่หักหรอกไม่หักหรอก
ไม่หักครับ
ไม่หักหรอก อืม จะไปไหนเสีย
เดินหน้าเดินหน้าให้ผมเดินหน้าให้ผม
อย่างงาม
เฮ้แดะโอ้โหหมายดีไซน์ตัวนี้
อย่างงาม ระวังพันยา
เดี๋ยวนะผมขอสวิง ยกไม่ไหวยกไม่ไหว
มา มันจะไปไหนล่ะ
โอ้ ย ประสบความสำเร็จแล้วครับ ไม้ดีไซน์ เกาะเคแดะ ตีลาก ข้างกระชังครับลากมาเรื่อยๆ เสียงได้แล้วก็ speed ที่ไม่เร็วมากปลาชะโดข้างกระชังเขาเป็นปลาที่ขี้เกียจ ก็ลากมาเรื่อยๆครับ เมื่อกี้งัดนึกว่าจะหักด้วยเพราะว่า คันไปพาดที่ ที่สายเชือก แล้วต้องล้างขึ้นมา ปลาไซส์นี้ครับปลาไซส์สี่กิโล ไม้ดีไซน์ครับ โอเคแหละ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ